สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้จะพาทุกคนไปดูกันนะคะ ว่าความแตกต่างของลูกลำพูและลูกลำแพนเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะที่เป็นดาวๆร่วงหล่นกับพื้นแบบนี้ อันนี้น่าจะสุกแล้วนะคะนี่
นี่ก็คือลูกลำพูค่ะทุกคน
หลายๆคนบอกว่าจะเหมือนลูกจันทร์ค่ะน่าจะใช่นะคะ นี่แหละค่ะที่เขาบอกของฝากจากป่าชายเลนหรือว่าเป็นผลไม้เปรี้ยวละมุนจากป่าชายเลนนั่นเองมีรสเปรี้ยวๆนะคะ ทุกคน ลูกของเขาถ้ายังอ่อนอยู่ก็จะฝาดนะคะ ทุกคนแต่ว่าถ้าสุกแล้วก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อย และนี่ก็ใบของต้นลำพูจะออกยาวๆหน่อยนะคะ ทุกคนจะออกลีๆหน่อยแล้วก็จะเป็นดอกเกสรของเขาค่ะทุกคน ส่วนของรากเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะคะ ระหว่างต้นลำพูและต้นลำแพน จะอุดมสมบูรณ์จะมีนกมาทำรังค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะนกกระจาบนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็นต้นไม้ในตำนานอย่างที่ทุกคนเคยได้ยินนั่นแหละค่ะ ที่บอกว่าจะมีหิ่งห้อยมาอาศัยอยู่บรรยากาศดีลมแรงมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าระหว่างลำพูและลำแพนแตกต่างกันแบบไหน
และนี่ก็คือต้นลำแพนนะคะ ทุกคนใบจะออกกลมๆหน่อยนี่จะเป็นลูกของเขานะคะ หรือผลของเขานะคะ ไปดูกันเลยค่ะจะแตกต่างกันค่ะ แต่ถ้าเป็นลูกลำพูตรงจุกของเขาจะออกดาวๆหน่อย
และในส่วนของลูกลำพูและลูกลำแพนนี่กินได้นะคะ ทุกคนรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหน่อยถ้าสุกแล้วนะ แต่ถ้ายังไม่สุกก็คือจะออกฝาดๆ
ส่วนใหญ่จะเอาไปจิ้มกะปิหวานหรือไม่ก็ไปตำน้ำพริกกะปิอร่อยมากๆ